สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้แดดออกแล้ว จะไปเกี่ยวข้าวแล้ว แดดออกพอดี อ่าน้าแกมาบอกให้ไปเกี่ยวข้าวครับ นี่น้าบ้านหลังนี้ครับนี่ หลังใหญ่นู่นหลังนู้นนะครับ อันนี้คอก คอกไก่ ไปดูดิ เขามาทำอะไรกันเยอะแยะที่บ้านเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ เช็ครถครับ เช็ครถเตรียมรถ
ลุงมีมีอันปลาแบบนี้บ่
หาได้
ปลายางแบบนี้ก็ได้ยิ่งแข็งพอได้ห้องท่านนี้พอได้ปิดหูท่านนี้
เปลี่ยนทางนี้มาแล้วยังทาง
อืมก็ยังว่าผามันหด
เดี๋ยวเขาบอกว่าปิดหูพี่เนาะ
โอ้ผู้ใดแกมาอีกคุณเต้ง นู่นครับ นู่นก็ ทีมงานไหนไม่รู้ โอ้ยบันน้องสนม รถดอง
แล้วไปเกี่ยวไปเกี่ยวนั่นล่ะ
นี่สม
บ่อหน้าเพิ่น
แล้วก็น่าเหยียบไอ้งาตัวนั้นเด้
หน้าไอ้หน้าดองพ่อใหญ่งา
แต่ว่าเขาว่าเมื่อวานเอานั่นแม่นบ่
เดี๋ยวลองมึง พอมันมามันมาทางนี้นะ
มีการปรับแต่งครับพี่น้อง
เนี่ย
อืม ก็
เดี๋ยวมันดีเนี่ยห่อยาไฟเลยนี่
ก็ลองเบิ่งก่อนถ้ามันบ่นั่นเดี๋ยวจังเดี๋ยวจัง
เอาอย่างเขาเขาวางไว้เขาลืม
แหลมไอ้ดัน นี่ถ้ามันถ้ามันไอ้นั่นหลาย ก็ตัดเอานี่
ตัวนี้ตัวนี้บ่
นี่
เดินมาเบิ่งก่อน
นี่ตัดเอาตีนมันนี่
ครับขันมันออกข้างนั้นก็แปะข้างนั้นเอา
เอาไปแปะ อืมอืมแมน
ปรับไปเรื่อยๆนะ
บ่คันคันมันออกหลายนี่ตัดเอา
ดันดัน ลองเอาลองเอาตัดเอา
ใช้รางมันก็ได้พอใช้รางมันบ่ได้เฮ็ดหยังได
แต่ว่ามันหมุนมาทางนี้ได้ล่ะ
อืมเออ
มันมันบ่เป็นตะออก
แต่แกบ่มีเงินซื้อน้ำมันแต่ว่าเทถิ่มเบิด
ทางมันบ่เป็นตะออกเพราะมันหมุนมา
อืม
แม่นบ่จะว่ามันมันหมุนมาจังซี่เพราะว่ามันสิออกมาทางพี่หลายทางมัน
อืม อืม
มันไม่เท่าเนาะ
บ่เป็นตะออก
อืมเออ
เท่หักเลยเนาะ
เขาต้องลองลองมึง
เบิ่เพิ่นเพิ่นได้เว้าอยู่ว่าไอ้โทรศัพท์มาบ่มีเงินซื้อน้ำมันลูกเขยแต่ว่าเทถิ่มเบิดเพราะว่าเงินไม่เท่า
เออไปไป
หมดแล้วเราเอาอะไร
มื้อเช้า มื้อเช้าเติมน้ำมันผู้เดียวครับเติมน้ำมันว่ามันสิบ่เหี่ยดอก
เพราะว่าบ่ได้ซื้อเองนะไม่เท่าซื้อให้
ก็เลยขึ้นยืนอยู่ทางนี้ ขึ้นยืนอยู่ทางนี้ย่อกระติกขึ้นสายมันพุ่งออกทางพุ่น <laughs>
ถิ่มเบิดเครื่องถัง
เอาเขามาในโฮมรถ เดี๋ยวสิไปเกี่ยวเขาครับสิพากันไปเกี่ยวเขาแล้ว
เจ้าเขาอันเครื่องให้
อืมเกี่ยวเขาให้เดียวสี่ไร่
ต่อไป
พี่น้อง
คนเป็นสีเป็นห้องมันน่าเป็นร้อยเลย
อืม อืม นี่นะเขาเอิ้นว่าสามัคคีเนาะ สามัคคีชุมนุมพุ่นถ้ากล้วยสุกใครอยากกินกล้วยสุก
เต้เต้เยอะมากเลยเต้
พุ่นเต็มเครืออยู่พุ่น
เรียกว่าหันสองหน่วย เมื่อเขาเน่าบ่ได้ง่วง หน่วยใหญ่กว่านี้
อืม
น้ำมันมันเหลือ
นี่ครับ เตรียมตัวเตรียมรถเตรียมล่าเรียบร้อยก็
ว่าอยู่แต่ว่าอันเนี้ยเลย
ออกทำงานครับมื้อนี้ มื้อนี้ที่แรกนึกว่าสิบ่ได้เกี่ยวครับ แดดออกแล้วก็ลุยแดดออกแล้วก็ลุย ไปแล้ว ไปขั้นเดียวคือเก่าครับ อันนี้ก็จอดก่อน บ่ทันได้ เอ่อ เอาไปเซิร์ฟอีกอยู่หลังจากมื้อนั้นเอาไปเกี่ยวมา ก็บ่ทันได้ไปเกี่ยวอีกครับ ขี้ข้านจ้ำแบต เดี๋ยวงานเร่งๆเดี๋ยวสิได้ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่ครับคันนี้ เปลี่ยนแบตเตอรี่ อ่า เคาะ งัดไม้งัดค้อนดู ดาวกับบิด <laughs> บ่ไกลครับเกี่ยวอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ เกี่ยวอยู่นี่ละหน้าตีนบ้านหน้าพระเอกนี่ครับ หน้าโซเฟอร์คันนี้ละนี่ หน้าแม่เฒ่าน้อยเพิ่น เพราะว่าเพิ่นไปสมงัวอยู่ครับบ่ทันได้ อันนี้อยู่โซเฟอร์คันนี้ ช่วงนี้ ติดสัตว์ช่วงนี้ติดสัตว์ <laughs> เพิ่นรับสมงัวนำ เดี๋ยว ตามไปครับเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวเข้ามาตามรถเกี่ยวไปครับผม เป็นยังไงเนาะบ้านนี้ถ้าเบิ่งเธอขับรถเทิงถ่ายรูปถ่ายกล้องโอ้ เทิงถ่าย YouTube ขี่มอไซค์เลยครับแบกบักจกพร้อมพี่น้อง ฮะ เกี่ยวเข่าตัวเนาะ เอฟ ซี วี ไอ พี ครับ เกี่ยวเข่าไม่ยี่เตี้ยพ่อใหญ่เอีย หน้าพ่อใหญ่ดอนนี่ เออลงสีนี่ โอ้
ไปหามันหาสิบ
ฮะ
ไปหาสิบ
โอ้จะไปถ่ายคลิปโอ้ เสียงเมียงว่าจะไปถ่ายคลิปครับ ไป ไปถ่ายคลิปกับไปตัว เดี๋ยวสิไปเป่งน้ำหน้าก่อน เป่งน้ำหน้าน้ำ เอาทุกอย่างครับผมพี่น้องเอ้ย ฮะ ซีไร เสียงเมียงครับนี่ครับอินดีเขาก็จอดที่นี่แล้วพี่น้องตากแดดที่นี่นะครับ บากับ รถดำจอดอยู่นี่เมื่อครับผม นี่จอดอยู่นี่ดำอยู่นี่กระบะก็อยู่นี่ครับ มันทุกข์มันยากพี่น้องนี่ อยู่นี่เมื่อครับผม ทุกข์มันยากเลยต้องดิ้นรนทำมาหากิน <laughs> ตกลงเว้าหรือว่าประชดเนาะ อันนี้เดี๋ยวสร้างก็สิมาติดเน็ตครับ เดี๋ยวออกไป ปล่อยน้ำก่อนปล่อยน้ำใส่หน้าน้องก่อน แต่สิ เออ จานแหลมเศร้าแหลมเศร้า ทีมงาน รถเกี่ยวเข้านี่แหละครับ ไป วันนี้จะไปปล่อยน้ำใส่นาน้อง รับแล้วบ่ ช่วงนี้รถเกี่ยวก็เริ่ม ทำงานกันหลายหลายเจ้าแล้วครับผม อันนี้ก็สิได้มาเกี่ยวได้ครับนี่ ที่ก็ ทีมงานผมเก็บหมดครับละแวก บ้านนั่นเรื่องนี้ โอ้คันได้เกี่ยวหมดบ้านนี่สุดยอดเลยครับ <laughs> สิอยู่ประมาณจักเอ่อ โอ้หลายพันไร่อยู่เด้เนาะ <laughs> น้ำกลรถเกี่ยวครับน้ำกลรถเกี่ยว อันนี้เร่งขั้นเร่ง อยู่ประมาณ อ่าบ่ถึงครึ่งครับมันจะมีเป็นเป็น เป็นขีดล็อกที่หนึ่งล็อกที่สองนะ บานนี้ก็สูงสุดก็คือล็อกที่สามก็คือ สองพัน รอบนะครับรถเกี่ยว แต่ว่านี่นาสิยะนาสิเร่งเครื่องอยู่แค่ล็อกเดียวเนื่องจากว่ามันยางคอนกรีตครับ ยางบนทางคอนกรีต มันรถมันก็ สะเทือน สะเทือน ต้อง ค่อยๆไปครับ รักษาช่วงล่าง รักษาโรลเลอร์รักษาแท็กรักษาสุยางละลูกปงลูกปืน ถ้าเฮาไปไว้หลายมันก็สิกบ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 ไปแล้วมันสิแบบ สะเทือนแห้งครับ นี่ก็แม่นครับนี่อันนี้หน้า อ่าผมรับจำนองเพิ่นไว้ครับ อ่าในราคาแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับได้เงินคืนครับ แล้วก็ เฮาก็ได้ทำหน้า เอ่อ ถ้าเพิ่นบ่ได้คืนเงินเฮาเฮาก็ คุยสัญญาใหม่นะครับว่าสิได้ ทำหน้าบ่หรือว่าสิ เอาจังใด ที่เป็นเงินกู้มันก็มีดอกเบี้ยเนาะถ้า ถ้าบ่ บ่ตีเป็นเงินกู้ก็ผมก็ต้องเฮ็ดนาครับ เฮ็ดนาคือเก่า จ้ะ ผมสิพา พี่พาน้อง ไปปล่อยน้ำใส่หน้าน้องก่อน ก่อนสิ อ่าไปเบิ่งทีมงาน ของเฮาเกี่ยวเขานู่นเกี่ยวอยู่ตรงนู้นครับนู่นติดป่ายาง ใกล้ๆป่ายาง ไป นี่ครับ โอ้เขางามเด้ เขางามแห้งครับ นี่ นู่นครับมุมตรงที่สิไปปล่อยน้ำ ตรงนู้นละ ไอ ตรงต้นไม้ใหญ่ๆผมครับ เนื่องจากว่าหน้าไฮนี่มันเป็นหน้าไฮเดียวครับผม ที่นาแปลงเดียวพื้นที่เก้าไร่นะครับ แปดถึงเก้าไร่โอ้ เกือบลมครับ สายมาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาพี่น้อง ขออนุญาตรับสายก่อนครับ ครับ โอ้อยู่หน้าบ้านบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยน้ำอยู่หน้าอยู่ไอ้นี่แหละอยู่หมองรถเกี่ยวแล่นออกมานี่ ทางเข้าบ้านนี่นะ โอ้สำเนาบัตรประชาชนผมบ่ โอ้โอ้ เออเออบอกบอกยายเราก็ได้สำเนาอยู่ในห้องเราอยู่ในเฮียนเราล่ะเราเก็บไว้อยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปแป๊บหนึ่ง ครับ อ่าโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อพี่เด้อ ข้าวเดียวข้าวเดียวครับ อ่าเจ้าหน้าที่เขาจะเอามาติดอินเทอร์เน็ตครับ ผมให้เพื่อนมาติดอินเทอร์เน็ตให้ เดี๋ยว สงสัยต้องเข้าเมื่อก่อน เดี๋ยวจังมาปล่อยน้ำใส่หน้าน้องพี่น้องมักจกเอาไว้นี่ก่อนมักจกอย่าเสียเด้อบักจกบักจกอยู่นี่เด้อ <laughs> เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเดี๋ยวไปไปไป เอ่อ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตเอ่อ หยุด stream ก่อนนะครับผมขออนุญาต จบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผมเนื่องจากว่าผมสิไป เขาเจ้าสิมาติดเน็ตให้ครับผมไปติดต่อเจ้าหน้าที่เขาเจ้าแป๊บนึงครับเขาเจ้าโทรนำครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับกับธรรมชาติสีเขียวบ้านไฮบ้านหน้าเฮาครับผมสวัสดีครับ